สวัสดีครับ วันนี้ผมลุงอ้วนนครนายกนะครับ วันนี้ลุงอ้วนจะเอา พระ ก็เรียกว่าสมเด็จ กัดไม้ขีดหรือกล่องไม้ขีด วัดแม่น้ำคู วัดเก่าแม่น้ำคูนะครับ สร้างพ.ศ. 2521 นะ ในงานผูกพัดสีมา วัดแม่น้ำคู นะ พระองค์นี้ก็ด้านหลังก็จะมี เป็น รูปหลวงปู่ทิมนะครับ รูปเหมือนหลวงปู่ทิมแล้วก็มียันหลวงปู่ทิมนี่นะครับ แต่ว่าในงานพิธีนะหลวงพ่อแก้ว ท่านตอนนั้นรักษาการ เจ้าวาดอยู่เนาะ ต่อจากหลวงปู่ทิม ช่วงนั้นก็ได้มา จัดสร้างงานวัด และงานอะไรผูกพัดสีมาที่วัดแม่น้ำคูเนี่ยนะ ก็ได้ขนมวลสารแล้วก็ มาทำที่นี่แล้วก็งานพิธีก็มี การปลุกเสกหลายอาจารย์นะครับ หลวงปู่แก้วเกสาโลนี่ ว่าในตำราว่าเป็น เจ้าวาดต่อ หรือเป็น ก็เรียกรักษาการนั่นแหละ อาจจะเป็นรักษาการก็ได้เพราะว่าในตำราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวัด เขาต่อเป็นหลวงพ่อเชยไป ครับก็เอามวลสารเอาอะไรมาทำเป็นพระรุ่นนี้นะครับรุ่นกัดไม่ขีดเนี่ย หลวงพ่อแก้วเกสาโลเนี่ยท่านจะ จุดเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับ แล้วก็ร่วมปลุกเสกด้วยก็จะมีองค์ที่สองหลวงพ่อเริ่ม ปรโมนะก็วัดเกาะกระเชยชลบุรีนะครับองค์ที่สามหลวงพ่อ สำลีนะครับวัดหนองยางชลบุรีนน องค์ที่สี่นี่ หลวงพ่อชื่น สุจิตตโลนะครับวัดมาบขาระยองนะครับ องค์ที่ห้าหลวงพ่อศิลป์ พัทธโล วัดละหารใหญ่นะครับ องค์ที่หกนะครับหลวงพ่อนาคเสโนนะครับวัดหนองพวาระยอง องค์ที่เจ็ดนี่ตอนนี้ดังนักมากเลยนะครับ หลวงพ่อ สาครนะครับวัดหนองกลับนะครับ ก็อยู่ระยองเหมือนกันนะครับท่านก็เป็นศิษย์ <coughs> ของหลวงปู่ทิมเหมือนกัน หลวงพ่อคง สุวรรณโนวัด วังสับปะรด วัดวังสับปะรดนะครับจันทบุรี ก็หลวงพ่อรัต หลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอก ระยองนะครับเป็นผู้ดับเทียนชัยเขาว่ามานะครับในตำรา ก็พระองค์นี้ก็ มีขนาดอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ประมาณจาก ตรงนี้นะครับไปถึงจุดนี้ก็ประมาณ4เซน จากตรงนี้ยาวมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ6เซน หูนะครับหูจะเป็นแบบใบสีนะครับ ฐาน3ชั้นนะครับแล้วก็มวลสารก็มีทั้งแบบมีโรย พลอยฝังพลอยเนาะ ก่อนปั๊มลงไปเนี่ยก็จะมีฝังพลอยฝังอะไรลงไปอันนี้ก็จะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะมีน้ำมันตังอิวนะครับพวกน้ำมันตังอิวอะไรพวกเนี้ยชัดเจนนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีพลอยเหมือนกันครับพลอยนี้ก็จะมีหลายสีนะมีเขียว มี แดงมีม่วงมีเหลืองก็มีนะครับแล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ที่จะได้กันไปนะครับแต่ว่าเป็นพระที่สร้างน้อยมาก เพราะว่าองค์จะใหญ่ สำหรับแจก กับพวก ที่ว่าเป็นโยมอุปถากนะอุปถากวัดในงานเนี้ย ในงานภูพัฒสีมาเนี้ย เป็นโยมที่แบบคอยช่วยเหลืออุปถากคอยออกค่า โน่นค่านี่ให้เรียกว่าเป็นเตาโผใหญ่ก็ว่างั้นจึงได้ไปครอบครองนะครับแล้วคนที่ครอบครองส่วนใหญ่ก็เป็นเฒ่าแก่เจ้าสัวที่นั่นนะครับเจ้าของธุรกิจโรงงานแล้วก็เจ้าของสวนทุเรียนสวน ยางอะไรพวกนี้นะครับ พระมีน้อยก็เลยได้แจก ส่วนจะเป็นพิมพ์เล็กๆนี่ก็ชาวบ้านทั่วไปก็ได้มาในงาน ภูพัฒสีมาก็ มีบางท่านก็ได้ไปก็เรียกว่าอะไร ไปเช่า ไปเช่าหรือไปปิดทอง เช่ามา ลักษณะพระเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยนะสมเด็จนะครับสมเด็จ พิมพ์ประธานนะครับพิมพ์ใหญ่ประธาน ส่วนขอบข้างเนี่ยครับจะเป็นเรียบๆนะครับเป็นเรียบๆแล้วก็เนื้อหามวลสารนี่ก็ โอเคสวยงามถือว่าเป็นพระที่สวยงามนะครับ อ้าวผิด อันนี้ก็ ด้านหน้าเนาะ อันนี้ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูความ นี่ก็จะเขียนว่าที่ระลึกในงานผูกพัดสีมานะครับยันนี้ก็คืออะไรยันดาเนี่ยแหละยันดาวนะเหมือนของหลวงพ่อหลวงพ่อทิมนะครับ2521นะครับนี่พลอยเห็นไหมพลอยนี่ อันนี้จะสีหนึ่งอันนี้สีหนึ่งอันนี้ก็สีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นใสๆนะ ลุงอ้วนมี2องค์นะบางองค์ก็สีเหลืองสีเขียวแล้วแต่ นี่ด้านข้างเห็นนะ นี่ขอบจะมีรอยนี่ ตรงนี้นะ มีรอย มีรอยก็เรียกปิ้นรอยปิ้นนะ พระก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ย อันนี้ สีนึงนะครับ นี่จะออกแดงทับทิมอันนี้จะเป็นโกเมนดำๆอะไรพวกนี้นี่เขียวๆอันนี้ก็ออกเขียวม่วง จะเป็นฝังพลอยนะพลอยนี้ก็มาจากจันทบุรีนะครับจันทบุรีตราดนี่แหละครับ เป็นแบบเหมือนว่าเป็นพลอย ที่ ญาติโยมเอามาถวาย เป็นมวลสารเรียกมวลสารศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ก็คือพลอยนี่ก็ถือว่าเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งนะคล้ายๆกับทองบางสะพานเหมือนกันนะ พลอยนี่ก็เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่ง ก็เรียกว่าแร่ ทางเมตตามหานิยมมาว่าค้าขายอะไรดีโชคลาภเนาะ มวลสารนี้มันก็พระลงนี้ก็มีถือว่ามีมวลสารดีๆอยู่แล้ว โอเค นี่ขอบข้าง นี่ อันนี้สีแดงชัดเลยเห็นไหมสีแดงเรียกว่าทับทิมสยามนะอันนี้สีเขียว สีเขียวนี่อาจจะเป็นมรกตหรือ ถ้าเป็นสีเหลืองก็อีกอันหนึ่งนะครับนี่ขอบจะเรียบๆแต่ว่าเนื้อพระนี่จะ เรียกว่า จะมีร่องรอยของการ ยุบย่นนะหด ตัวก็สร้างมาละ2521ใช่ไหมนี่ก็ผ่านมากี่ปีแล้วล่ะ67แล้วเนี่ยก็ผ่านมาหลายปีแล้วอยู่เหมือนกันนะ ก็ประมาณ25ปี26ปีแล้วนะครับที่ผ่านมา พระพวกนี้ก็ ไม่รู้ว่าผ่านมือใครมาบ้างนะ แต่ก็มีหลุด มาจากชาวบ้านที่บางคนเขาไม่รู้เนาะเขาไม่รู้เขาก็พวกลูกหลานก็เก็บมา เรียกว่า เอามาปล่อยตามท้องตลาดทั่วไปบางคนไปเจอนี่ก็ บางที่ไม่ถึงพันหรอกหลักร้อยก็มีถ้าเกิดว่าบางคนไม่สนใจอะเนาะแต่ถ้าคนเรียนรู้แล้ว เนี่ยตรงนี้จะเป็นเหมือนเกศบัวตูมนะถ้าคนเรียนรู้ที่จะ ถ้าเป็นคนพื้นที่เขาจะรู้เลยทีนี้ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นี่พระนี่ก็ไม่ได้ดังมากหรอกครับเพียงแต่ว่าเป็น พระที่สร้างมาระลึกถึงหลวงปู่ทิม ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็หวานเลย ราคาเล่นหากันอยู่ก็สวยๆอย่างนี้ก็เกือบเกือบหมื่นนะครับ เนื้อหาได้อย่างนี้คมชัดอย่างนี้นะครับ เขาก็มีเล่นหากันอยู่นะครับอย่างน้อยๆก็มีหลักพันขึ้นนะครับถ้าแบบไม่สวยไม่สวยก็หลักพันขึ้นไป เขาว่ากันไปนะ บางคนนี่เขาก็ ไม่ต้อง ก็เรียกอะไรไม่ต้อง ซื้อแพงไปหาเอาเองก็คือหมายถึงว่า ก็คือยังไงอ่ะก็หมายถึงว่าเขาอ่ะสามารถที่จะดูพระเป็นใช่ไหม คนดูพระเป็นกับคนดูพระไม่เป็นเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคนดูไม่เป็นนี่ก็ นอกจากว่าเขามีบุญวาสนาเห็นปุ๊บชอบปั๊บอะไรประมาณนั้นก็พระองค์นั้นก็จะอาจจะเป็นของเขาไปโดยไม่ต้องเสีย เงินเสียทองก็มีก็เรียกว่าพระเลือกนายพระเลือกเจ้าของครับ แต่พระบางคนนี่ไอ้พระแพงแค่ไหนก็ยังไม่เคยก็ไม่เชื่อใจว่าจะเป็นพระดี เนาะ ก็แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ถ้าเจอก็ควรเก็บสะสมนะครับพระองค์นี้ก็ราคาเริ่มพุ่งไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มันไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะมันหายากอยู่นะเพราะว่ายังไง เพราะมันสร้างน้อยไง สร้างน้อยและสวย แล้วก็ ที่สำคัญ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูองค์จริง เนี่ย องค์จริง เนี่ย คือฝ่ามือเราเนี่ยประมาณเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ถ้าไปเลี่ยมขึ้นคอนี่สวยเลยนะครับประมาณ3นิ้วเนี่ย3นิ้ว3เซนนะ ก็ไอ้6เส้นนะ6เซนความยาว6เซน ถ้าแบบว่า ความกว้างนี่ก็3เซนนะอันนี้พอเราถ่ายรูปถ่ายอะไรขึ้นไปอยู่บน คอมพิวเตอร์โทรทัศน์มันก็จะดูนั่นอยู่ จริงๆพระสวยนะครับสวยมากคมชัดเปี้ยคมชัดเลยเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะส่งมวลสารให้ดูนะ จะเอาเข้ากล้องดู ตอนนี้ลุงอ้วนก็เอามาเข้ากล้อง 360x นะครับเดี๋ยว จะให้ไปดูเนื้อมวลสารเป็นยังไงเมื่อส่องไปในเนื้อแล้ว เศษทองตรงนี้ก็น่าจะเป็นทองที่เขาเรียกอะไรจากทองที่ ทองคำเปลวหรือ คงไม่แน่ใจหรอกแต่ว่าดูเหมือนทองคำเปลวที่มาบดนะ เอามาบด แล้วก็สร้างเป็นมวลสาร จะมีทราย โอเคนะครับวันนี้ลุงอ้วนก็นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก สำหรับท่านที่ศิษย์สายหลวงพ่อทิมหรือสายระยองนะครับ แม่น้ำคูนี่เป็น ตำบลใหญ่นะครับอบต.ใหญ่นะครับเป็น เรียกว่ามีรายได้มีดีมากมีทั้งสวน มีทั้งไร่มันไร่สับปะรดทุเรียนยางนะเป็นสวนอยู่ในอำเภอปลวกแดงนะ ติดกับพัฒนานิคม จังหวัดระยองนี่แหละแล้วก็มีเขตอุตสาหกรรม ตรงนั้น เขาก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เก็บภาษีเก็บอะไรได้เยอะก็เลยเป็นอบต.ที่ถือว่ารวยที่สุดในย่านนั้นนะ แม่น้ำคูเนี่ยบอกไว้ก่อนนะใครเห็นว่านั่นนะแม่น้ำคูนี่ไม่ธรรมดานะครับนายกท่านเก่งมาก พัฒนาอบต.พัฒนาสนามกีฬาให้คนในพื้นที่ พวกที่ทำงานโรงงานมาออกกำลังกายกันออกจัดกิจกรรม ต่างๆท่านเก่งมากครับนายก แม่น้ำคูนี่บอกลุงอ้วนชื่นชมเลย บอกเลยว่าทางอบต.เนี่ยดีมากเก่งมาก และด้านหลังอบต.เขาจะเรียกว่าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลสวยครับก็ปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วบางคนก็ชอบไปตกปลาบางคนก็ชอบไปนั่ง พักผ่อนตากอากาศอะไรก็แล้วแต่ความสะดวกครับและมันเป็นพื้นที่ที่ติดกับอำเภอปลวกแดง เนี่ยครับ ถือว่าเป็นอบต.ที่ อบต.ใหญ่อะ ลุงอ้วนว่าถือว่าเป็นอบต.ใหญ่และสวยมากเลยนะครับอบต.แม่น้ำคู โอเคนะครับ ความรู้คร่าวๆเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ